สวัสดีค่ะ พบกับครูพนารัตน์แซ่โลจากโรงเรียนบดินทร์เดชาสิงห์สิงหเสนีนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนในเรื่องมหาเวสสันดรชาดกกัณฑ์มัทรีต่อจากครั้งที่แล้วนะคะ ซึ่งก็จะเรียนในเรื่องของเนื้อเรื่องนะคะ เรื่องของวรรณศิลป์ แล้วก็เรื่องของข้อความและคำศัพท์ค่ะ ในความเดิมจากตอนที่แล้วนะคะ ก็ถึงตอนที่พระนางมัทรีนะคะ ออกไปตามหาสองกุมารนะคะ แต่ก็ไม่พบจึงกลับมายังอาสม แล้วก็จะทูลถามพระเวสสันดร แต่ยังไม่ทันได้ทูลถามอะไร พระนางมัทรีก็สลบไปซะก่อน นะคะ มาเข้าสู่เนื้อหาในวันนี้ค่ะ ในบทนี้นะคะจะเห็นได้ว่ามีคำศัพท์อยู่คำหนึ่งคำว่า วิสัญญี แปลว่าสลบนะคะ ในบทนี้นะคะถอดความออกมานะคะว่าพระเวสสันดรได้ทอดพระเนตรเห็นพระนางมัทรีสลบไป ก็สะดุ้งตกใจ คิดว่าพระนางมัทรีนั้นสิ้นพระชนม์ไปแล้ว จึงรำพันว่าบุญพี่ช่างน้อยนัก เจ้าต้องมาตายจากพี่ไปเสียแล้ว ต่อมาค่ะ มีคำศัพท์คำว่าป่าชัด ป่าชัดนะแปลว่า ป่าที่มีต้นไม้ขึ้นอยู่หนาแน่น โดยมากเป็นไม้เลื้อยแล้วก็ไม้หนามนะคะ มีคำศัพท์อีกคำหนึ่งค่ะคำว่าพระบรรณศาลานะคะ ก็คือกระท่อมที่ปลูกสร้างโดยใช้ใบไม้มุงล้อมนะคะ ต่อมานะคะคำว่าสาลิกาค่ะ เป็นนกวงเดียวกับนกกิ้งโครงนะคะลำตัวสีน้ำตาลเข้ม หัวสีดำ ขอบตาและปากมีสีเหลืองค่ะ มีแต้มขาวที่ปีก ปลายหางสีขาว กินแมลงและผลไม้ค่ะ พบทั่วไปทุกภาคของประเทศไทยนะคะ ซึ่งนกสาลิกานะคะ มีลักษณะแบบนี้ค่ะ คำว่าพิณพาทย์นะคะ เป็นชื่อเรียกวงดนตรีไทย ซึ่งประกอบด้วยเครื่องเป่า ก็คือปี่ผสมกับเครื่องตีนะคะ ได้แก่ระนาด แล้วก็ฆ้องวงค่ะ ชนิดต่างๆ เป็นหลัก แล้วก็เครื่องกำกับจังหวะด้วยอย่างเช่น พวกชิง ฉาบ กรับ โหม่ง ตะโพน กลองทัดนะคะ กลองแขก แล้วก็กลองสองหน้าค่ะ ในบทนี้นะคะ ก็ถอดความออกมานะคะ ว่าพระเวสสันดรได้รำพันว่า เจ้าจะเอาป่าแห่งนี้หรือมาเป็นป่าช้า จะเอาบรรณศาลาแห่งนี้หรือมาเป็นเมรุทอง จะเอาเสียงนกสาริกานี้หรือมาเป็นกลองประโคมใน จะเอาเสียงจักจั่นเรไรนี้หรือมาเป็นแตรสังและพิณพาทย์ นะคะ ต่อมานะคะ ในบทนี้ก็ถอดความออกมานะคะ ยังเป็นบทพรรณนาของพระเวสสันดรอยู่นะคะ บอกว่าจะเอาเมฆหมอกนี้หรือมาเป็นเพดาน จะเอาต้นยูงต้นยางในป่าแห่งนี้หรือมาเป็นฉัตรเงินฉัตรทอง จะเอาแสงจันทร์นี้หรือมาเป็นประทีปแก้ว ช่างน่าสงสารเสียจริงๆมัทรี เจ้าต้องมาตายในป่าแห่งนี้โดยไร้ญาติขาดมิตร ต่อมาค่ะในบทนี้นะคะจริงๆแล้วบทนี้นะคะตั้งแต่ที่กล่าวมาว่าจะมีการเปรียบเทียบว่าจะใช้คำว่ามาต่างเนี่ยคำว่ามาต่างนะคะเป็นบทคร่ำครวญของพระเวสสันดรนะคะที่ถือว่ามีความไพเราะกินใจมากนะคะมีการพรรณนาความเศร้าโศกเสียใจโดยการใช้ความเปรียบนะคะกวีนั้นใช้คำว่ามาต่างแสดงการเปรียบเทียบสภาพแวดล้อมนะคะที่อยู่ในป่ากับความพรั่งพร้อมอลังการในวังนะแล้วมีการเล่นคำว่าจะเอาแต่ นะซึ่งกล่าวขึ้นต้นความเปรียบซ้ำๆกันนะเพื่อแสดงความต้อยต่ำนะสิ่งที่อยู่เทียบกับสิ่งที่ทิ้งมา คำว่าป่าชัดนะเปรียบกับ คำว่า ป่าช้านะคะพระบรรณศาลาก็เปรียบกับบริเวณพระเมรุทองนะคะต่อไปค่ะเสียงสาริกาก็เปรียบกับเสียงของกลองประโคมในนะคะต่อมานะคะเสียงจักจั่นและไรๆนะคะก็จะเปรียบกับเสียงของแตรสังและพิณพาทย์ เมฆหมอกนะคะก็จะเปรียบกับ เพดานนะคะยุงยางก็จะเปรียบกับฉัตรเงินและฉัตรทองนะคะ ต่อมาค่ะแสงพระจันทร์ก็จะเปรียบกับแสงของประทีปแก้วนะคะ ในบทนี้นะคะจะมีคำศัพท์อยู่คำหนึ่งนะคะก็คือคำว่าพระคันธกุฎีซึ่งก็คือเป็นชื่อกุฎีที่ประทับของพระพุทธเจ้าในที่นี้จะหมายถึงพระอาสมของพระเวสสันดรนะคะ มีอีกคำหนึ่งค่ะคำว่าคนทีคนทีมีความหมายว่าหม้อน้ำหม้อน้ำที่มีหูหรือว่าน้ำเต้านั่นเองนะคะ ในบทนี้ถอดความมาว่า ครั้นพระเวสสันดรนั้นค่ะได้คลายความเศร้าโศกแล้วนะคะจึงจับพระพักตร์ของพระนางมัทรีขึ้นมาดูนะคะก็รู้ว่าพระนางมัทรีนั้นยังไม่สิ้นพระชน จึงเข้าไปในที่ประทับแล้วก็รีบหยิบน้ำเต้าเนี่ยที่มีน้ำเต็มอยู่เนี่ยออกมาในทันที ต่อมานะคะจะมีคำศัพท์คำว่าโสดสงโสดสงแปลว่าชำระให้สะอาดหรือว่าอาบน้ำนั่นเองต่อไปคำว่าสมปรุดีนะคะมีความหมายว่าความรู้สึกตัว ในบทนี้นะคะถอดความมาว่าพระเวสสันดรบอกว่าตั้งแต่ทรงพระผนวดมาเนี่ย7 เดือนไม่เคยได้ต้องตัวนางมัทรีเลย เมื่อมีความทุกข์พ้นวิสัยจึงยกเศียรของพระนางมัทรีขึ้นมานอนบนตักของพระองค์แล้วก็วักน้ำนะคะมาชโลมร่างกายแล้วก็อกของพระนางมัทรีเพื่อหวังให้พระนางมัทรีนั้นฟื้นขึ้นมาบทนี้นะคะเมื่อพระนางมัทรีนะคะฟื้นคืนสติขึ้นมาพระนางมัทรีก็รู้สึกละอายนะคะเพราะว่าตนนั้นมานอนอยู่บนตักของพระเวสสันดร จึงลุกขึ้นค่ะเลื่อนพระองค์ลงจากตักของพระเวสสันดรในทันทีต่อมานะคะคำว่าดูก่อนดูก่อนนี้มีความหมายว่าดูก่อนดูราซึ่งเป็นคำกล่าวขึ้นต้นข้อความนะคะกับผู้ที่จะพูดด้วยให้น่าสนใจนะคะ ซึ่งในบทนี้ถอดความมาแล้วว่าพระนางมัทรีนะคะจึงทูลถามหาลูกทั้งสองว่าอยู่ที่ใด พระเวสสันดรจึงตรัสว่าสองกุมารนี้ได้ให้ทานแก่ชูชกไปแล้วตั้งแต่เมื่อวาน ต่อมานะคะมีคำศัพท์นะคะคำว่าโสมนัสซึ่งแปลว่ายินดี นะคะแล้วคำว่ากฤดาพินิหารแปลว่าบุญอันยิ่งใหญ่ นะคะ แล้วก็มีประโยคนี้ค่ะพระน้องแก้วเจ้าอย่าโศกสันจงตั้งจิตของเจ้านั้นให้โสมนัสศรัทธา ในบทนี้นะคะในข้อความนี้นะพระเวสสันดรเนี่ยใช้การโน้มน้าวใจโดยใช้คำว่าจง ซึ่งคาดหมายพระนางมัทรีนั้นเชื่อแล้วก็ปฏิบัติตามและบอกแนวทางในการปฏิบัติว่าต้องทำอย่างไรให้มีศรัทธานะคะในบทนี้นะคะพระเวสสันดรก็ได้บอกกับพระนางมัทรีว่าอย่าเศร้าโศกเสียใจไปเลยจงตั้งจิตให้ยินดีศรัทธาในการบำเพ็ญทานบารมีครั้งยิ่งใหญ่นี้ด้วยเถิด ถ้าเราทั้งสองยังมีชีวิตอยู่ก็คงจะได้พบสองกุมารอย่างแน่นอนในบทต่อมานะคะ มีคำศัพท์คำว่าสัตตพิทรัตน์นะคะซึ่งมีความหมายว่าแก้ว7ประการได้แก่ทองเงินมุกดาหารทับทิมไพฑูรย์เพชรและแก้วประพานนะคะ มาดูแต่ละอย่างลักษณะเป็นยังไงอันนี้คือทองนะคะเราเห็นกันอยู่แล้วเรารู้จักนะคะต่อมานะคะเป็นเครื่องเงินนะคะเราก็รู้จักกันอย่างดี ต่อมาค่ะมุกดาหารนะคะ อันนี้เป็นทับทิม ส่วนนี้ก็ไพฑูรย์ค่ะ อันนี้เพชรนะคะ และสุดท้ายก็คือแก้วประพานนะคะคำต่อมานะคะเป็นคำว่าอลงการอลงการก็คือเป็นเครื่องตกแต่งหรือว่าเครื่องประดับคำว่าอริยสัตตบุรุษนะคะหมายถึงคนที่เป็นสัมมาทิฏฐิ คนดีน่านับถือมีคุณธรรมประพฤติอยู่ในศีลในธรรม สำหรับในบทนี้นะคะพระเวสสันดรก็ได้กล่าวต่อว่าถึงแม้ว่าจะมีเครื่องตกแต่งเครื่องประดับจะเป็นแก้ว7ประการพี่ก็พระราชทานให้ได้ด้วยพี่นั้นเป็นผู้ที่มีสัมมาทิฏฐิประพฤติอยู่ในธรรมถึงจะมีข้าวของสักเท่าใดถ้ามียาจกมาขอพี่ก็ให้ทานได้ทั้งหมดบทต่อมานะคะมีคำศัพท์คำว่าทานพาหิรกะนะคะอันนี้ก็แปลว่าทานภายนอกค่ะคือได้แก่พวกข้าวของต่างๆนะคะคำอีกคำหนึ่งนะคะคำว่าอัจฉันติกทานนะคะแปลว่าทานภายในหมายถึงเลือดเนื้ออวัยวะต่างๆคำต่อมานะคะคือคำว่ามังสังนะคะหรือว่ามังสะนั่นเองแปลว่าเนื้อค่ะในบทนี้นะคะถอดความมาว่า จนถึงลูกรักเนี่ยพี่ก็ยกให้เป็นทานได้ทั้งสองกุมารนั้นเป็นแค่เพียงทานภายนอก หากยังไม่พอพี่ก็ให้ทานภายในได้อีกถ้าใครต้องการเนื้อหนังมังสาของพี่โลหิตดวงใจดวงตาทั้งซ้ายขวาพี่ก็จะแหวกผ่าให้เป็นทานได้ขอให้เจ้าจงอนุโมทนาทานบารมีครั้งนี้ด้วยเถิด นะคะต่อมานะคะ มีคำศัพท์คำว่ายุบนสารแปลว่าข่าว นะคะ ในบทนี้นะคะได้แปลความบอกว่าพระนางมัทรีนะคะจึงทูลถามว่า เหตุใดจึงไม่บอกตั้งแต่เมื่อวานพระเวสสันดรจึงตอบว่า พี่จะบอกเจ้าไม่ได้เพราะว่าเจ้านั้นน่ะกลับมาจากป่ายังเหนื่อยอยู่และความทุกข์เพราะความรักของเจ้าที่มีต่อสองกุมารนั้นก็เต็มอยู่ในอก ขอให้เจ้านั้นจงมีความผ่องแผ้ว อันสองกุมารนั้นไปไกลแล้วต่อมานะคะในบทนี้นะคะจะมีคำศัพท์คำว่ามัจฉริยธรรมในทางพระพุทธศาสนาหมายถึงความตระหนี่นะคะหรือความหวงมี5ประการได้แก่ตระหนี่ที่อยู่ ตระหนี่สกุลตระหนี่ลาภตระหนี่วรรณะ และก็ตระหนี่ธรรมะนะคะ ในบทนี้นะคะพระนางมัทรีจึงตรัสว่ากระหม่อมฉันเลี้ยงดูสองกุมารมาอย่างทนุถนอม ขออนุโมทนาด้วยปิยบุตรทานบารมีขอให้น้ำพระหฤทัยของพระองค์จงผ่องแผ้วอย่าได้มีมัจฉริยธรรมอกุศลเลย จากบทนี้นะคะเราจะได้เห็นว่าพระนางมัทรีนั้นทำใจยอมรับการให้ทานนะคะที่เป็นลูกได้นะคะซึ่งเป็นเรื่องที่ยากเย็นที่สุดของผู้เป็นแม่นั้นจะทำได้สะท้อนให้เห็นถึงว่าพระองค์นั้นมีความแน่วแน่เข้มแข็งมีการข่มใจเพื่อเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่การตระหนักถึงหน้าที่และเป้าหมายของตนเองค่ะ พระเวสสันดรนะคะตรัสขอให้พระนางมัทรีอนุโมทนาในการบำเพ็ญทานบารมีของพระองค์พระนางมัทรีก็ทรงทำตามด้วยความภักดีทำให้การบริจาคพระกัณหาและพระชาลีเป็นทานให้แก่ชูชก ไม่ก่อความขุ่นหมองข้องใจให้แก่ผู้ใดอีก ผลแห่งการทำทานบารมีครั้งนี้นะคะจึงเต็มเปี่ยมบริบูรณ์นับว่าน้ำพระทัยของพระนางมัทรีนั้นมีส่วนสำคัญอย่างยิ่งในการสนับสนุนการบำเพ็ญทานบารมีของพระเวสสันดรค่ะ ต่อมานะคะบทต่อมาจะมีคำศัพท์ค่ะคำว่ากัมปนาทหมายถึงว่าดังก้องสนั่นหวั่นไหว และคำว่านุสนนะคะซึ่งมาจากคำว่าอนุสนแปลว่าความต่อเนื่องหรือว่าความสืบเนื่องในที่นี้จะหมายถึงว่าความเป็นมาค่ะ ในบทนี้นะคะถอดความได้ว่าพระเวสสันดรนะคะได้ตรัสว่าถ้าหากพี่ไม่เลื่อมใสศรัทธาอย่างแท้จริงแล้วแผ่นดินก็คงไม่ไหวเสียงดังขนาดนี้ไม่ผิดปกติแบบนี้หรอก พระองค์ก็จึงเล่าความเป็นมาที่เกิดขึ้นในครั้งที่เป็นกันกุมารให้แก่พระนางมัทรีฟัง บทต่อมานะคะมีคำศัพท์ค่ะคำว่าสืบสันดานซึ่งมีความหมายว่าสืบเชื้อสายนะคะ คำต่อมาค่ะ เป็นประโยคนะคะทรงพระพักตร์ผิวผ่องดุจเนื้อทองไม่เทียมสีอันนี้เป็นการ ใช้อุปมานะคะ เมื่อถอดความนะคะบทนี้ออกมานะคะก็จะได้ว่าเมื่อพระนางมัทรีได้ฟังเรื่องราวต่างๆ พระพักตร์ของพระนางก็ทรงผุดผ่องดุจเนื้อทอง มีพระเกียรติยศอันยิ่งใหญ่ของยอดกษัตรี ทรงเลื่อมใสศรัทธาประนมมือน้อมเศียรเคารพในการทำทานบารมีครั้งนี้ด้วยความชื่นบานและบริสุทธิ์ค่ะในบทต่อมานะคะจะมีคำศัพท์คำว่าสุราลัยนะคะก็หมายถึงที่อยู่ของเทวดาหรือว่าสวรรค์นั่นเองนะคะคำว่าดาวดึงส์นะคะแปลว่า33เป็นชื่อสวรรค์ที่มีเทพชั้นผู้ใหญ่33องค์ค่ะโดยมีพระอินทร์นั้นเป็นหัวหน้าเป็นสวรรค์ชั้นที่2แห่งชกามาพจรหรือว่าสวรรค์6ชั้นฟ้านั่นเองนะคะ อันนี้ถอดความมานะคะ ฝูงเทวดานะคะทุกวิมานก็ทรงยินดีแย้มยิ้มนะคะตบพระหัตถ์ร้องสาธุการสรรเสริญในทานบารมีครั้งนี้นะทั้งพระอินทร์ผู้เป็นใหญ่ในสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ก็มาโปรยดอกไม้ทิพย์นะเป็นพวงแก้วพวงทองนะเพื่อทำการสักการะให้แก่สมเด็จพระนางมัทรีที่ได้อนุโมทนาการทำบุญทำทานบารมีของพระเวสสันดรผู้เป็นสวามีค่ะ สำหรับในวันนี้นะคะเนื้อเรื่องของพระเวสสันดรกันมัทรีนั้นก็จบลงเดี๋ยวครั้งหน้าเราจะไปดูบทวิเคราะห์กันค่ะวันนี้สวัสดีค่ะ
ผลิตรายการโดยสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน